สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ คลิปนี้ข้าวก็จะพาทุกคนมา mini room tour คอนโดใหม่ของข้าวกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกับมหาลัย ชื่อดังย่านหนึ่งข้าวไปดูหมอดูมา คือเราชอบห้องนี้มากกว่า มีต้นไม้เยอะมาก
เขาแต่งอันนี้ให้ด้วย เปิดเพลงแล้วก็ให้มันดังทั้งห้องได้ นี่คือโซนนั่งเล่นของห้องเรา มันรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวและมีความเป็นเราอยู่มาก ถ้ายังไม่ได้จัดเรียงให้มันดีเลยดูดิ นี่คือส่วนกลางที่ข้าชอบมากที่สุดเลยสระว่ายน้ำใหญ่มากๆอยู่ตรงกลางที่สระนี้น่าเล่นอ่ะ ที่เนี่ยส่วนกลางเยอะมากๆ
นั่นแหละเฮ้ยสวยอ่ะชอบมาก ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ข้าวย้ายเข้ามาอยู่คอนโดนี้เนาะแล้วก็เป็นวันแรกที่ข้าวย้ายของตัวเองเข้ามาที่คอนโด ตอนนี้คือข้าวอ่ะเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆอ่ะคิดว่าจะพาทัวร์ตั้งแต่วันนี้เลย แต่เราเสร็จแบบมืดมากตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่า room tour พรุ่งนี้แล้วกันเนาะคืนนี้ข้าวก็จะทาครีมแล้วก็นอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าวจะมา mini room tour ให้ทุกคนดูกันแล้วกัน ตอนนี้ข้าวอยู่ในห้องน้ำเสียงก็อาจจะก้องๆนิดนึงนะทุกคนก็เรากำลังจะทาสกินแคร์นอนกัน ระหว่างทาสกินแคร์ข้าวก็จะเล่าให้ทุกคนฟังถึงความประทับใจของคอนโดนี้ว่าทำไมข้าวถึงเลือกที่นี่ทำไมต้องเป็นคอนโดนี้เท่านั้นมันมีเรื่องราวเป็นไปเป็นมาทุกคนไปเริ่มเลยอย่างแรกก็คือคอนโดที่ข้าวอยู่อ่ะเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้ๆกับมหาลัย ชื่อดังย่านหนึ่งสาเหตุที่ข้าวเลือกคอนโดเนี้ยหนึ่งเลยนะเขาเป็นคอนโดที่เพิ่งขึ้นใหม่ ห้องที่ข้าวได้ก็คือเป็นห้องที่ยังไม่เคยมีใครอยู่มาก่อน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือคอนโดเนี้ยมีต้นไม้เยอะมาก แล้วสาเหตุที่ข้าวเลือกที่ที่มีต้นไม้เยอะมาก เพราะว่าข้าวไปดูหมอดูมา แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดข้าวอยู่ใกล้ธรรมชาติอะชีวิตข้าวจะดี นั่นแหละเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมข้าวถึงเลือกคอนโดนี้ ตอนนี้มาดูคอนโดที่นี่ตอนแรกๆเลยนะ คือชอบตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะว่าคอนโดเนี้ยต้นไม้เยอะอะไรอย่างคือเขามีสระว่ายน้ำตรงกลางคอนโดเลยแล้วเฮ้ยสวยอะชอบมาก แล้วสระว่ายน้ำเขาอะเป็นทรงแบบแปลกๆอะแต่แบบแปลกๆที่สวยอะแล้วพื้นที่ส่วนกลางเขาเยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์เล็กๆน้อยๆด้วยในคลิปนี้นะ มาทาเซรั่มกันต่อนะคะ ขอแวบแนะนำเซรั่มก่อนทุกคน เซรั่มที่ข้าวใช้คืออันนี้เลยดีมากๆของเมอร์ซี่นะทุกคน คือถ้าแบบเอาจริงถ้านึกถึงเซรั่มอะต้องนึกถึงเมอร์ซี่เลย เวลาเข้าไปต่างจังหวัดไม่ได้เอาสกินแคร์ไปเลยอะเขาก็จะเข้าไปในเซเว่นแล้วก็จะไปดูของเมอร์ซี่ที่เป็นเซรั่มก่อนที่เขาจะใช้เป็นขวดอะเขาใช้เป็นซองมาก่อนในเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ตัวนี้เลย เมอร์ซี่วิตามินซี Melasma and Dark Spot Serum คือข้าวอะเห็นในรีวิวแบบเยอะมากๆ แล้วข้าวก็เลยไปซื้อมาใช้ ปรากฏว่ามันดีมากทุกคน ดีจนเข้าไปซื้อแบบขวดมาใช้ คือเขาอะจะช่วยลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำ อันนี้เขาให้แม่เข้าลองใช้แล้วแม่บอกว่าลดฝ้าลดกระได้ดีมากๆ แล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยด้วยนะ เนี่ยยิ่งโตขึ้นอะเขาก็ยิ่งหาเซรั่มที่มันช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแหละ เพราะเขาจะมีรอยหน้าผากเยอะ แต่ว่าพอใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันก็ตื้นขึ้นนะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ช่วยบำรุงให้ผิวอะดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะทุกคนเห็นหน้าเขาตอนเนี้ยหน้าเขาแทบจะไม่มีสิวเลยนะ แล้วผิวก็ดูสม่ำเสมอกันมาก ตอนใช้ซองอะมันโอเค มากๆมันดีมากๆก็เลยซื้อแบบขวดมาเลยน่าจะคุ้มกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยยิ่งคนหน้ามันนะยิ่งต้องใช้พวกสกินแคร์หรือเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ผิวเราอะกักเก็บน้ำเอาไว้ไม่ผลิตน้ำมันออกมาเยอะตัวเนี้ยทำได้ดีมากทุกคนเขาชอบมากมันไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆแล้วก็เนื้อเป็นเนื้อที่แบบไม่ได้เหลวแล้วก็ไม่ได้ข้นจนเกินไปเวลาทาไปที่หน้าแล้วปาดไปอย่างเงี้ยมันซึมเข้าผิวได้ดีมากๆเลยคือถ้าพูดเรื่องแบบเซรั่มใน 7-Eleven อะเมอร์ซี่เป็นตัวที่ยืนหนึ่งมาตลอดไม่ว่าจะแบบ product ไหนที่เป็นเซรั่มของเขาอะคือแบบต้องเมอร์ซี่เท่านั้นรู้สึกว่าเขาใช้ของเมอร์ซี่แล้วแบบใช้ดีอะใช้แล้วมันถูกกับหน้ามากๆเลยแบบซองอะราคาประมาณถ้าเขาจะไม่ผิดอยู่ที่49 บาทแต่ถ้าแบบขวดแบบนี้จะประมาณ490 บาทแต่ว่าปริมาณกรัมได้เยอะนะได้15 กรัมนะคะทุกคนแบบขวดแบบนี้เนาะ490 บาทเท่านั้นถ้าเป็นแบบซองก็สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven CJ More Beautrium Eve and Boy อะไรเงี้ยสามารถหาซื้อแบบซองได้เลยแต่ถ้าเป็นขวดแบบนี้ก็จะมีที่วัตสัน Shopee Lazada TikTok Shop ก็มีนะคะทุกคนลองไปดูเผื่อมีโค้ดส่วนลดนะนี่ของตัวนี้เลยหลังจากที่เข้ามาดูคอนโดตอนแรกใช่ไหมมันมี2ห้องให้เข้าเลือกใจข้าวอ่ะคิดว่าอีกห้องหนึ่งอ่ะมันสวยเพราะว่าพื้นข้างหลังมันเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีครีมมันตัดกันมันสวยดีแต่ว่าห้องที่ข้าได้ปัจจุบันมันเป็นโทนเนี่ยโทนเทาอ่ะทุกคนเห็นปะเขาก็คิดอยู่นานว่าเฮ้ยเราจะเลือกอะไรดีวะแต่ทำไมไม่รู้ในใจตอนนั้นอ่ะคือเราชอบห้องนี้มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฟังก์ชันรูปแบบห้องเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงพื้นที่ใช้สอยที่มันโอเคสำหรับข้าวเราก็เลยตัดสินใจเลือกห้องนี้มาเจ้าของห้องคือใจดีมากแล้วเขาก็ไปไหว้พระขอพรที่เซ็นทรัลเวิลด์มาว่าแบบขอให้เจอเจ้าของห้องดีขอให้แบบอยู่แล้วมีความสุขอะไรสรุปเจอเจ้าของห้องดีจริงนั่นแหละทุกคนคือเรื่องราวของการแบบว่าได้ห้องห้องนี้มานะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมา mini room tour กันว่าห้องที่เข้าได้เนี่ยเป็นยังไงของที่เจ้าของห้องให้มาจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันตอนนี้ข้าวก็ลงสกินแคร์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปนอนละเจอกันพรุ่งนี้เช้า
แค่แวบ morning ค่ะทุกคนก็ตามที่เขาบอกนะเดี๋ยววันนี้เขาจะพาทุกคนมาทัวร์คอนโดที่เขาอยู่อ่ะห้องที่เขาอยู่อ่ะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นห้องที่ไม่ได้ตีการแต่งเลยเจ้าของห้องที่เขาให้เช่าอ่ะเขาเป็นคนแต่งมาให้แล้วนะคะโซนแรกก็จะเป็นโซนนี้เลยคือโซนที่นอนของเรานั่นเองนี่น่ารักไหมอันนี้เป็นอันที่เขาไปซื้อมาจาก Hat Home นะคะเจ้าของห้องคือเขาใจดีมากเขาแต่งห้องมาให้แบบเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเขาเรียกว่าเป็นโต๊ะทำงานเนาะเขาก็มีแจกันดอกไม้แต่งมาให้ด้วยมาเดี๋ยวเรามาพาทัวร์กันค่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาก่อนเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงคือประตูที่ได้มาก็จะเป็น digital door lock เนาะก็เข้าได้ทั้งคีย์การ์ดได้ทั้งสแกนนิ้วแล้วก็ได้ทั้งรหัสผ่านพอเข้ามาก็จะเจอโซนครัวก่อนโซนครัวที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้าของห้องก็จะให้ไมโครเวฟมาด้วยนะคะแล้วก็ให้เครื่องซักผ้ามาด้วยนี่ข้างล่างเป็นเครื่องซักผ้าแล้วสิ่งที่เขาเอามาเองก็จะมีแค่หม้อหุงข้าวแล้วก็น้องจานชามต่างๆนะคะเขาชอบโซนนี้ มากๆเพราะว่ามันเป็นโซนที่กว้างใหญ่กว่าคอนโดเดิมที่เขาเคยอยู่นะตรงนี้ก็จะมีแบบของใช้ต่างๆที่เขาเก็บไว้ที่เขาซ่อนไว้นะคะทุกคนมาฝั่งนี้ตู้รองเท้าที่ทางเจ้าของห้องให้เรามาด้วยเปิดเข้ามาแอบเปิดนิดนึงด้านในก็จะมีรองเท้าต่างๆมีกระจกมาให้ด้วยแบบนี้ดีมากเลยคือช่วยเราแบบว่าเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านเนาะถ้าถัดมาก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะอันนี้คิดว่าเจ้าของห้องอ่ะน่าจะตั้งใจให้เป็นโต๊ะทานอาหารเนาะคือทำอาหารเสร็จแล้วก็มาทานตรงนี้เขาแต่งอันนี้ให้ด้วยเป็นแจกันกับดอกไม้ต่อมาก็จะเป็นโซนตู้เย็นตู้เย็นก็จะติดกับห้องครัวเลยก็ได้ตู้เย็นใหญ่มาด้วยแล้วก็จะมาเป็นโซนนั่งเล่นนี่คือโซนนั่งเล่นของห้องเราเองนะคะเขาก็จะติดพวกรูปภาพอะไรมาให้ด้วยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนทีวีนะคะก็จะเป็นสมาร์ททีวีแล้วก็เป็นชั้นวางของคอนโดที่เข้ามาอยู่ใหม่เขามีอันนี้ด้วยแหละ Bluetooth Sound System อ่ะแบบเป็นลำโพงอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถเปิดเพลงแล้วก็ให้มันดังทั้งห้องได้นะถัดมาก็จะเป็นโซนห้องนอนนะโซนห้องนอนก็จะมีประตูกั้นอย่างนี้นะคะทุกคนอ่ะเข้ามาดูเป็นเตียงแบบนี้เลยเตียง5ฟุตนะคะแต่ที่ทุกคนเห็นตะกี้แล้วก็รูปที่เขาตกแต่งมาให้แล้วแล้วก็มีโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานก็มีเป็นลิ้นชักมาให้แบบนี้แล้วก็ปิดเข้าไปแล้วเขาก็เอาลิ้นชักมาด้วยเอาลิ้นชักมาเองด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ของเขาเขาก็มาตั้งไว้ตรงนี้ด้วยนะสำหรับเตียงอ่ะคือเตียงอ่ะมันจะมีชั้นเก็บของด้านล่างให้ด้วยทุกคนเนี่ยดีมากเขาก็เอาเก็บพวกของใช้อะไรต่างๆไว้ตรงนี้หมดเลยนะคะพัดลมอ่ะพัดลมมาเองนะแล้วก็ต่อมาก็คือห้อง work-in closet หรือว่าห้องแต่งตัวนะเขาชอบมากเขาชอบนั่งห้องนี้มากเพราะแบบว่ามันรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวและมีความเป็นเราอยู่มากแต่ว่าตู้เสื้อผ้าพอมันเป็นใสๆแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เห็นความรกของเสื้อผ้าเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าคือข้าวเพิ่งมาอยู่จริงๆแบบเสื้อผ้ายังไม่ได้จัดเรียงให้มันดีเลยดูดิกระเป๋าก็เพิ่งขนมาตู้ก็ยังไม่ได้จัดเรียงอะไรให้มันดีเลยส่วนด้านในข้าวก็เอาลิ้นชักอันนี้มาเองแต่ว่าด้วยความที่พอตู้เสื้อผ้ามันเป็นตู้แบบกระจกใสแบบนี้มันจะทำให้ห้องดูโปร่งขึ้นนะสำหรับความคิดเห็นข้าวเนาะมันทำให้ห้องดูโปร่งขึ้นแต่มันก็ต้องนั่นแหละต้องมาคอยจัดระเบียบตรงนี้เอาและโซนนี้ก็จะเป็นโซนแต่งหน้าข้าวนั่นเองนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ตึม นี่ ตึม เป็นไงน่ารักไหม นี่ก็จะเป็นโซนเก็บเครื่องสำอางของข้าวต่างๆมากมายแต่กองมีอะไรจะโชว์ด้วยแหละอันเนี้ย โอ้โห น่ารักไหมแล้วก็ข้างล่างก็จะเก็บเป็นพวกของใช้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยของใช้เยอะมากยังไม่ได้จัดเลยทุกคนยังไม่ได้แต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยสภาพห้องก็เลยเป็นอย่างนี้แหละแต่ถามว่าห้องตอนนี้โอเคไหมโอเคมากเพราะเจ้าของห้องแต่งมาให้แล้วต่อมาเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งให้แค่นั้นเองแล้วข้าวก็มีการติดอันนี้ไปด้วยนิดนึงอันนี้มันเป็นการติดกาวกับผนังที่มันเป็นกระเบื้องนะมันก็จะไม่เป็นไรมันมีน้ำยาลบรอยกาวอยู่นะคะนี่คืออันที่เราติดเอง อันนี้ก็คือเป็นแบบห้องคร่าวๆของข้าวนะ เดี๋ยวข้าวอ่ะจะพาทุกคนไปดูส่วนกลางสักนิดนึงก็แล้วกันเป็นการแบบ mini tour แล้วกันเนอะเพราะว่าอันนี้เป็นห้องที่เราเพิ่งมาอยู่เลย แล้วก็อย่างคือเรามาอยู่ได้ไม่กี่วันเราก็เลยยังไม่รู้ว่าส่วนกลางอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวข้าวจะพาไปดูส่วนกลางใหญ่ที่ข้าวชอบมากๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย นี่คือส่วนกลางที่ข้าวชอบมากที่สุดเลย ก็จะเป็นโซนที่เป็นสวนแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านบนด้วยนะทุกคน แต่เดี๋ยวขอพาไปดูที่ที่เขาชอบมานั่งทำงานที่นี่ก่อนละกันนะ ก็คือตั้งแต่มาอยู่เนี่ยเขาก็มานั่งทำงานที่นี่ตลอดเลยเดี๋ยวเขาพาไปดู นี่คือที่ที่เขาชอบมานั่งทำงานมากๆ Co Library นะ ก็จะเป็นที่อ่านหนังสืออาจจะเงียบนิดนึง ตรงนี้เขาก็จะเป็นที่อ่านหนังสือนะ ต้องเบานิดนึง เพราะว่าเป็นที่ที่คนจะมาอ่านหนังสือ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมานะคะ เขาก็เลยมาถ่ายก่อน อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ตั้งแต่เข้ามาอยู่คอนโดนี้ก็คือจะใช้บ่อยเพราะว่าจะมาทำงานนะคะ ชั้นล่างที่อ่านหนังสือแบบนั่งแล้วก็มีหนังสือให้อ่านด้วยอ่ะ เดี๋ยวเขาขอไปดูก่อน เป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกการดีไซน์ต่างๆอ่ะอุ้ยสวยจัง How to use graphic design to sell things, plan things, make things look better, make people cry, and everyone's in a well change the world. ว้าว ลองเปิดอันนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม เกี่ยวกับจิตวิทยาด้วยเหรอ ดีจัง อยากรู้จังว่าเขาไปซื้อดอกไม้อันนี้มาจากไหน สวยมากเลยอยากได้อ่ะ
เดี๋ยวข้าจะพาทุกคนไปดูพื้นที่ส่วนกลางที่เขาชอบมากๆ อันนี้ก็จะเป็นส่วนกลางที่มีแบบป่าไม้เยอะมากๆ แล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่มากๆอยู่ตรงกลาง คอนโดมี shuttle bus ไปส่งด้วย ฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะมีของกินเยอะมากๆใช่ไหมที่เนี่ยก็จะมี shuttle bus ไปส่งฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็ไปส่งสะพานลอยด้วย ไปในส่วนของสระว่ายน้ำแบบสระว่ายน้ำใหญ่กลางคอนโดเลยนะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีแบบสะพานจากฟิตเนสอ่ะเดินมาตรงข้างบนของอันนี้ได้ อันนี้เป็นห้องทำอาหารก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ทำครัวอุปกรณ์ทำอาหารเยอะแยะมากมายเลย คือข้าวเพิ่งมาอยู่อ่ะข้าวยังใช้ส่วนกลางที่นี่ไม่หมดเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟิตเนสของที่นี่นะ ไว้ EP หน้าไว้แบบว่าทุกคนถ้าเกิดใครอยากดูแบบทัวร์แบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยเม้นไว้เดี๋ยวข้าจะพามาทัวร์แบบจัดเต็มเลย อันนี้พาให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน น่านอนมากเลยอุ้ยจริงๆสระนี้น่าเล่นอ่ะ สระนี้น่าเล่นเนาะ เย็นนี้ไปเล่นดีกว่า ทุกคนคือจริงๆแล้วอ่ะอุ้ยฝนมาแล้ว มันจะมี ด้านบนอีกเป็นสนามหญ้าเล็กๆ ใหญ่ๆเลยแหละ เราสามารถขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนได้ตอนกลางคืนนะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการแบบว่าพาทัวร์ mini tour ในครั้งนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ข้าวเองก็ยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคอนโดนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งได้เข้ามาอยู่ห้องเพิ่งจัดของเสร็จเมื่อคืนนี้เลย ก็ชอบกันไหมถ้าใครชอบอยากดูแบบจัดเต็มดูทัวร์แบบส่วนกลางทุกที่ก็คอมเมนต์มาได้จะบอกว่าที่เนี่ยส่วนกลางเยอะมากๆ แล้วก็ส่วนกลางแต่ละอย่างเราจะต้องใช้แอปพลิเคชันในการจองด้วยแหละ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆอ่ะก็
คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ข้าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะข้าวก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย